ระวัง สาธุ สาธุ สาธุ
ก็ขอเจริญสุข เจริญพร สวัสดี ญาติ ธรรมญาติโยมทุกท่านทุกคน ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำพิธีใดๆทั้งสิ้น เริ่มจากวันที่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาถึงวันที่สามสิบเด้อ ผู้ใดมีความปรารถนาที่อยากจะมาหาก็ให้เป็นหลังวันที่สามสิบเด้อ แจ้งให้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน แล้วก็ขอ อนุญาต ญาติธรรมญาติโยมทุกท่านทุกคน กำหนดการ งานบุญทอดกฐิน วัดสว่างธรรมบันดาล หรือว่าที่เรารู้จักกันดีว่าสำนักสงฆ์อำไพวัลย์ กำหนดการวันที่ กำหนดการทอดกฐิน สามัคคี วันที่สามวันที่สี่เด้อตุลาคม ตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์พอดีพอดี วันที่สามตุลาคม เป็นวันรวมเด้อ วันที่สี่ตุลาคมเป็นวันทอดถวายเด้อ ผู้ใดมีความปรารถนา ก็อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีด้วยกันเด้อท่านทั้งหลาย กำหนดการวันที่สามวันรวม เวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.แห่ผ้ากฐินสามัคคีรอบหมู่บ้านยางงามเข้าสู่สำนักสงฆ์ อำไพวัลย์ วัดสว่างธรรมบันดาลเด้อ วันที่สาม เวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.พระสงฆ์องค์เจ้า และศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมงาน ทำวัดเย็น พระสงฆ์องค์เจ้าเจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่สาม ก็ สดับรับฟังพระธรรมเทศนา อานิสงส์บุญกฐินหนึ่งกันเด้อ อันนี้วันที่สามเด้อวันรวม บ้านเฮาเอิ้นว่ามื้อโฮม ภาษากลางเรียกว่าวันวันรวม ส่วนวันที่สี่ตุลาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น พระสงฆ์องค์เจ้าออกรับทานบิณฑบาตญาติโยมก็มาใส่บาตรในวัดเด้อ เวลา แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น ของวันที่สี่ ถวายภัตตาหารเช้าถวายสังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์เด้อ <coughs> แล้วก็เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีถวายผ้ากฐินสามัคคี โดยพร้อมเพรียงกัน พระสงฆ์องค์เจ้าอนุโมทนาให้พรก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีเด้อ อันนี้รายละเอียดกำหนดการบุญทอดกฐินสามัคคี วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์ บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร แจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบเด้อโดยทั่วถึงกัน บุญกฐินปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเด้อ วัดหนึ่งจัดได้ครั้งหนึ่งเด้อ แล้วก็ภายในเดือนหนึ่งเด้อ เริ่มจากออกพรรษาเป็นวันแรกไปสิ้นสุดวันลอยกระทงน่าจะหนึ่งเดือนพอดีพอดี มีขอบมีเขตเด้อไม่เหมือนกับผ้าป่าเด้ แล้วกฐินสามัคคีบุญกฐินทอดกฐินก็ตรงกันกับหลายที่หลายทางหลายวัดหลายวาเด้อ ผู้ใดไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรอนุโมทนาชื่นชมยินดีด้วยกันก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้ว บุญกฐินสามัคคีวัดเราก็เป็นกฐินสามัคคีเด้อ ไม่ได้มีซองไม่ได้แจกซองไม่ได้อะไรเด้อไม่มีป้ายไม่มีซอง ถึงวันเวลานั้นแล้วก็ญาติโยมพิจารณาร่วมด้วยช่วยกันทอดถวายเลย ถือว่าทุกคนทุกท่านเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยช่วยกัน อันนี้แจ้งให้รับรู้รับทราบบางคนก็ไม่เข้าใจว่า คำว่าทอดกฐินมีความหมายว่ายังไง บางคนไม่เข้าใจเด้ ทอดคำว่าทอดเนี่ยนะทอดผ้าป่าทอดกฐิน ทอดเทียนทอดต้นเงินนี่ยังกี่เนี่ย โยมจะไม่ค่อยเข้าใจคำว่าทอด คำว่าทอดก็แปลว่าวางไว้ก่อนยังไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเข้าใจไหม คำว่าทอดนะบ้านเฮาเอิ้นว่าปรุงไว้ซะก่อน ว่าท่านได้ถวายเพิ่นนะ อย่างเช่นวันรวมนะเรามารวมไว้กันไว้ก่อนนะเอามาปรุงไว้ก่อนเอามาปรุงไว้ก่อนนะเอาวางไว้ก่อนนี่คำว่าทอด เราจะได้ยินว่าทอดถวายเนี่ยทอดออกก่อนใช่ไหมทอดแปลว่าวางไว้ซะก่อน ถวายก็ยกประเคนให้ท่านมีความหมายให้เข้าใจอย่างนั้นเด้อ บางคนว่าทอดกฐินทอดผ้าป่าทอดเทียนเอาเทียนไปต้มเอาไปทอดบ่บอกว่า บ่เข้าใจ อืม อันนี้พูดให้ฟัง แล้วอยากได้อีกอย่างก็ถามยัง ว่าฝันบ่
ถามเรื่องตะกรุดก่อนครับ
ฮะ
เรื่องตะกรุดนะครับ
ยังตะกุดบ่
ครับตะกรุดนี่ให้จองได้หรอบ่นะครับสิโดนปานใดครับจังสิได้ครับ เพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นถามมาทางช่องอยู่ครับ
อืม ถามเรื่องตะกรุดเนาะ
ครับ
ตะกรุดรุ่นนี้เป็นรุ่นสอง รุ่นที่สร้างใหม่นี่นะ รุ่นแรกก็คือทำพิธีวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ก็หมดเป็นทางการแล้วรุ่นแรก ผู้ใด มีความปรารถนาอยากได้แต่ก็หมดแล้ว ส่วนรุ่นสองก็กำลังจะสร้างอีกแต่ว่าสร้างไม่เยอะเด้อ รีบๆจองซะ ถือว่าตะกรุดรุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชเด้อ เป็นตะกรุดพญานาคบารมีปู่ย่าท่าเสด็จรุ่นสมปรารถนารุ่นสอง จะมีดอกเล็กดอกใหญ่ดอกเล็กสุดก็ ให้ญาติโยมบูชาถ้าบูชาอยู่ที่วัดก็ห้าร้อยบาท บูชาอยู่ที่ อ่า YouTube ก็เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง ถ้าดอกใหญ่บูชาอยู่วัดก็ หนึ่งพัน บาท ถ้าดอกใหญ่บูชาทางช่อง YouTube ก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้พูดให้เป็นทางการพูดให้แจ่มแจ้งที่สุด ญาติโยมจะไม่ได้ถามบ่อย ตะกรุดก็ ให้เสกนานๆซะก่อนญาติโยมทั้งหลาย ใจเย็นๆอยากได้ของดีต้องใจเย็นๆเพราะว่าเราไม่ได้ทำมากแล้วถ้าเราทำเราต้องทำให้ดีที่สุด ก็คือเสกให้ดีที่สุด บางวัดท่านเสกอยู่สามเดือนไตรมาสได้ ออกพรรษาท่านจึงให้ได้ บางวัดน่ะนะเข้าใจไหม บางวัดครูบาอาจารย์ท่านก็เสกอยู่เจ็ดวันได้ บางรูปบางองค์ท่านก็เสกอยู่สิบห้าวันได้ บางรูปบางองค์เสกเป็นปีบุนะแต่ว่าก็ไม่นานดอกอันนี้นะ ออกพรรษานี่แหละจะคือเป็นเมื่อไหร่ ต้องรอให้ มีความรู้สึกซะก่อน คำว่ามีความรู้สึกอันนี้พูดมากไม่ได้ มีความรู้สึกอยากจะออกให้โยมแหละความหมายนะ ตะกรุดนี้เป็นตะกรุดนาคราช บารมีปู่ย่าท่าเสด็จ ผู้ใดได้ไปแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้มั่งมีสีสุขขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทำกิจการงานได้ก็ขอให้สำเร็จราบรื่นรุ่งเรืองเป็นไปด้วยดี มีความสมปรารถนา แต่ว่าของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีลเด้อ ถ้าอยากรวยให้ขยัน แต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยเป็นรุ่นหจกเลยกกจหหจก มันมันมันไม่ได้เรียกว่ารุ่นนะรุ่นแรกนะ พอดีญาติโยมได้ไปแล้วก็เออมีโชคมีลาภจากกกจหกจนะ ก็เลยเรียกไปตามโยมเขาแหละเขาพูดเอา อาตมาก็เรียกตามเขา สังเกตรุ่นสองจะเป็นเนื้อทองแดงเด้อ ตะกรุด ดอกเล็กก็เป็นเนื้อทองแดงดอกใหญ่ก็เป็นเนื้อทองแดงเด้อ รุ่นแรกที่หมดไปเนี่ยก็เป็นเนื้อทองเหลือง รุ่นสองเป็นเนื้อทองแดงเป็นเนื้อทองแดงทำนิดเดียว แล้วก็เลี่ยมกรอบสแตนเลส <coughs> ว่าจะไปเลี่ยมกรอบเงินให้ญาติโยมล่ะแต่ไม่มีงบประมาณแพงกรอบเงิน ส่วนสำหรับญาติโยมจะเอาไปเลี่ยมกรอบเงินกรอบทองแกะออกไปเลี่ยมกรอบเงินกรอบทองกรอบพลาสติกแล้วแต่ญาติโยมเด้อ แต่ว่าของทางวัดเราทำให้นะ เป็นกรอบสแตนเลส ของแท้ไม่แท้ก็ดูที่ชื่อจะมีชื่อว่า พระครูบาชัยนรงค์วชิโรภาโส วงเล็บปู่ฤาษี <coughs> เป็นชื่อของอาตมา ทำมันต้องมีชื่อวัดด้วยชื่ออาตมาด้วยเป็นชื่ออาตมานี่แหละ กำกับไว้แล้วก็มีรูปพญานาคปู่ย่าท้าวเสด็จหันหน้าเข้าหากัน ต้องให้เขาทำให้รูปพญานาคเขียนไม่หวาดไม่ไหวหรอกอาตมาก็วาดรูปไม่ค่อยเป็น การทำตะกรุดนี่เป็นเรื่องต้องใช้เวลาท่านทั้งหลาย ให้เข้าใจตามนี้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมพิจารณากับช่อง เฮงรุ่งเรือง ก็ได้
สั่งจองทางช่องนะครับ
เออเอออ่านั่นแหละติดต่อทาง ช่องเฮงรุ่งเรือง ติดต่อ พ่อเฮงนี่แหละอืม แอดไลน์เขาก็ได้เดี๋ยวไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับ
อืมว่าจะทำแบบไหน
ปูปูให้จองจากช่องครับ
มีมีอยู่สองช่อง
ช่องช่องมะลิบ่จองบ่ครับ บ่บ่ให้จองผ่านบ่
อ่าช่องมะลิมันไม่ ช่องมะลินี่เขาไม่ค่อยมีเวลา
ครับ
ว่างตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์
ครับ
แต่ว่าก็จะบอกลงทางช่องมะลิให้ล่ะ สำหรับถ้าใครอยากจะเอาอีกนะเป็นช่องทางหนึ่งนะ
ครับ
บอกก็บอกว่าให้ไป หาช่องเจ๊ตังเด้อแล้วก็หาช่องพ่อเฮงสินะ
ครับ
ผู้ใดมีความปรารถนาอยากได้ แต่ว่าเฝ้าเอาเด้อบ่แม่นเว้าเล่นเด้เว้ามาแล้วนี่เห็นบ่นี่ ถึงความรู้สึกอยากเว้านี่เฝ้าเอา อย่าสิมาถามเด้อคันหมดแล้วนั่นน่ะ ถามดีได้แท้คันหมดแล้วนั่น มันบ่แม่นอันนั้นเด้เฝ้าเอาเด้อ คันเพิ่นได้เว้าปานนี้แล้วนะ อธิษฐานมึงดูเอา คันบ่มี
เอาเด้อพี่น้อง
ความเชื่อเรื่องเพิ่นนี่ บ่ได้เด้
หมดแล้วหมดเลยเด้อบัดนี้
ให้ฟ้าเอาเด้อนี่คันเว้าจังซี่ อย่างเช่นญาติโยมไปกราบคารวะปู่ศรีสุโธเห็นไหม เห็นไหม
ครับ
บางท่านบางคนมีโชคมีลาภบางท่านบางคนการงานการเงินค้าขายร่ำรวยอะไรประมาณนี้แหละ มันดี เป็นสิริเป็นมงคลแหละ มีอย่างถามอีก
ปู่ผมมันเคยฝันว่าผมได้ปั้นรูปปู่พญานาค
อืม
ครับผมผมมาวัดผมก็เลยมาเห็นปู่กำลังอั่นมีการก่อสร้างอยู่ปู่
ครับ
ปู่สิอั่นปั้นรูปปู่ย่าท่าเสด็จบ่หรือจั่งใดครับ
ปั้นรูปปู่ย่าท่าเสด็จ ให้ญาติโยมได้กราบได้ไหว้ เออได้ไหว้ขอพร อาตมากำลังให้ช่าง ทำสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช จะปั้นเป็นรูปในรูปแบบของพญานาคแล้วก็มีรูปปู่รูปย่ารูปย่าจะเป็นเหมือนกับแม่ขาว นุ่งขาวห่มขาวรูปปู่ก็เหมือนกับ พระแต่ว่าไม่ใช่พระ ใส่ผ้าสีเหลืองเฉยๆดอก ก็จะเอาท่านไปไว้ที่ศาลาคนมาก็จะได้กราบไปไหว้ได้ขอพร แต่ว่าตอนนี้ญาติโยมมาไปกราบไปไหว้อยู่ที่ทางเข้า ก็ดีดอกไม่เป็นไรหรอกไหว้ได้กราบได้ขอพรได้ไม่เป็นไรแต่ว่า เวลาคนเยอะๆน่ะนะ รถกับเขารถออกตลอดนั่นเป็นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็ดูจังไดอยู่นะ
ครับ
ก็เลยว่า จะจะ สร้างศาลาท่านไว้เลย ไปกราบไปไหว้ขอพรได้สะดวกสบายเลย ก็ตะกรุดรุ่นนี้แหละเป็นตะกรุดรุ่นสร้างศาลาเด้อ รีบๆจองไว้เฮ็ดหน่อยๆนึงเด้บ่เป็นบ่เล่นเด้ เฮ็ดเอาเงาะนึงน่ะนะ
ตามจองนี่แหละครับ
อืม เป้าเอาไว้เปียง
ครับ
อืมเอาไว้เลย ถือว่าเราได้ร่วมทำบุญนั่นแหละ วัดไหนก็ตามถ้าสร้างอ่ะนะ เอาไว้เลย สร้างท่านมีวัตถุมงคลแล้วท่านให้ สร้างอ่ะนะ สร้างศาลงศาลาโบสถ์วิหารลานเจดีย์ทำบุญกับท่านเลยโยม อืม แต่ว่าถ้าเอาออกมาเราบ่เฮ็ดบ่สร้างมันก็จะไงอยู่เด้พอเฮง
ครับ
อืมซ้ำบ้านเขาใส่หน้าแหลมอยู่เด้
ครับ
อืมคันบ่เฮ็ดเพิ่นสร้างนี่สาธุโลดไม่ใช่ว่าแต่วัดอาตมาออกเด้ ทุกวัดล่ะ
ครับ
ท่านสร้างศาลาสร้างสร้างกุฏิสร้างนั่นสร้างนี่ท่านก็ทำวัตถุมงคลออกมาเป็นที่ระลึกให้แก่ญาติแก่โยมผู้ที่ทำบุญน่ะนะ
ครับ
อืมก็เป็นสิริเป็นมงคลได้
ครับ
พญานาคราชก็มีที่ไปที่มาอู้ไม่ใช่ธรรมดา เดี๋ยวจะว่างๆจะพูดให้ฟังหรอกเรื่องปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช
ครับ เอาปู่บ่บ่ฝันเกี่ยวเพิ่นแหน่บ่ครับบ่ฝันดีแหน่บ่ ตอนช่วงนี้นะ
อืมฝันเจียวอยู่
<laughs> โอ้ยโปรด
ได้จังหน้าที่เลยนี่
โปรดภัยเด้อเถอะปู่
ปวดท้ายบ่
โปรดภัยความฝันนะครับ ตอน
อ้าว ตั้งอกตั้งใจเด้อ อาตมาวันหนึ่งก่อนที่จะ วางแบบวางแผนสร้างศาลาปู่ย่านี่แหละก็ อาตมาก็จุดธูปวันนั้น จุดธูปแล้วก็ขอทิศขอทางเด้อปู่ไว้ว่าท่าน ขอสร้างบารมีว่าท่านขอสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จให้คนได้กราบได้ไหว้เด้อเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นสิริเป็นมงคลให้กับญาติโยมเด้อ แล้วก็ จุดธูปเรียบร้อยแล้ว อาตมาก็ไปจำวัดเนาะไปนอน มันเหนื่อยวันนั้น หัวลมหมอนนอน ล่งแล้วก็ฝันเนี่ยฝันฝันบายซีเด้พอเฮง
โอ้ฝันตอนกลางวันบ่ครับ
แม่น ฝันบายซี ส่วนมากเนี่ยมื้อนี้สิมาเข้าช่วงบายซีล่ะ
ครับ
เพิ่นสิมา ฝันนะให้เฮาฝันนะ
ครับ
โอ้ยฝันดี ดีท่านทั้งหลาย อาตมาฝันเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลย องค์ใหญ่ได้แง้มเบิ่งสิ ฝันแบบว่าหนึ่งแหละแต่ว่าองค์ใหญ่ก็องค์ตอนนั้นอีกเด้
องค์ใหญ่กว่าเก่าบ่ครับ
องค์ใหญ่กว่าเก่า ได้แง้มมึงป้าดอยู่เรื่องภูเขาเด้ พระพุทธรูปอยู่เทิงภูเขาได้อยู่บนภูเขาได้ หลายองค์อยู่เด้แต่ว่าจำไม่ค่อยได้ว่ามีจากองค์ มีกี่องค์จำไม่ค่อยได้ แล้วก็มีสีเงินสีทองเด้พ่อเฮง
ครับ
มีสีเงินสีทองนี่สามองค์มั้ง องค์ใหญ่ๆนะแต่องค์น้อยๆนี่จะองค์มั้งเนี่ย เข้าเข้าๆนะ แล้วก็หันหน้าไปอีกข้างหนึ่งเป็นพระธาตุเจดีย์สีขาว
อืม
สีขาว สูงใหญ่เหมือนกันผสมสีทอง พระธาตุเจดีย์น่ะนะนึกออกอยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีพญานาคเกี่ยวอ้อมพระธาตุเจดีย์เด้
อ๋อครับ
เกี่ยวอ้อมพระธาตุเจดีย์นั่น อาตมาถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลมากที่ฝันแบบนี้น่ะ
ครับ
หลังจากจุดธูปปู่ท่านแล้วมีแค่นี้แหละ อืมย่า
ครับ
อืม มีแค่นี้แหละเอารับก่อน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ สาธุสาธุ